ทำยังไงให้แฟนสนใจเราคนเดียวจริงๆครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้เขาเลือกเราคนเดียวจริงๆแล้วเนี่ยสมองมนุษย์เนี่ยเป็นสมองที่ไม่อยากเริ่มต้นใหม่นะแต่ทำไมคนคนหนึ่งถึงเลือกที่จะไม่รักเราเพราะเขาได้คิดมาเป็นเวลามากกว่า21วันว่าเขาเลือกคนผิดปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับคนเราจะต้องย้ำคิดย้ำทำย้ำคิดย้ำทำย้ำคิดย้ำทำคุยกับตัวเองซ้ำๆพูดกับตัวเองซ้ำๆคิดกับตัวเองซ้ำๆครับจึงเกิดปรากฏมาเป็นพฤติกรรมคนไม่เลือกคุณเพราะอะไรครับเพราะเขารู้สึกว่า1เขาเลือกคนผิดเขากลัวว่าจะมีคนที่ดีกว่านี้อะไรทำให้คนถึงคิดแบบนี้เป็นเพราะข้อ2ครับเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยไล่ตามเขาเกินไปคือใครก็ตามแต่ที่ไล่ล่าอีกฝ่ายมันจะดูไร้ค่า3ครับคุณเป็นคนที่ไม่น่าค้นหามีอะไรก็รายงานวันนี้ฉันทำอะไรเดินกี่ก้าวกินข้าวกี่คำกินน้ำกี่แก้วฉันทำอะไรก็ตามแต่รายงานเขาหมดเขารู้สึกว่าคุณไม่น่าค้นหาอีกแล้วและ3มันมีปัญหาเรื่องบนเตียงนะครับคนที่แฟนไม่เลือกเราอะไรต่างๆพวกนี้ความรักมันเกิดจากการกระตุ้นความอยากของอีกฝ่ายอยากมีอยากเป็น อยากได้อยากพบอยากเจออยากหอมอยากกอดอยากประดับบารมีอยากให้เพื่อนอิจฉาถ้าคุณบิ้วความอยากของอีกฝ่ายไม่ได้คนมันก็ไม่เลือกคุณถ้าคุณบิ้วความอยากของอีกฝ่ายไม่ได้คนมันก็ไม่จริงจังกับคุณถ้าคุณบิ้วความอยากของอีกฝ่ายไม่ได้คนมันก็มองว่าคุณเป็นของเล่นครับ นะครับเรื่องนี้ไปทบทวนในสั่งรักกับปลุกเซ็กครับนะครับจะตรงจุดที่สุด
วิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้แล้วเลือกคุณคนเดียวเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับให้เขาเลือกเราคนเดียวครับวิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับและในนั้นให้มีแต่คุณครับราคาเต็มครับ 7,590 บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขังคุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียวโฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้990 บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียง7ท่านสุดท้ายเท่านั้นคุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ LINE แอดที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ